สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะ ที่ติดตามช่องของประสิทธิ์ ชุมภูนุช อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังทำบุ้งกี๋นะครับ ในรูปแบบไม้ไผ่ ซึ่งเป็นบุ้งกี๋ที่ มักจะ ประยุกต์ใช้ในสมัยก่อน นะครับ เพื่อที่จะ นำ ไว้ใส่ดินเอยใส่ข้าวหรือว่าใส่ข้าวเปลือก ในสมัยโบราณนะครับ วิธีการสานนะฮะ ก็จะมีการใช้ลายหนึ่งนะครับหรือว่าการยกหนึ่งข่มหนึ่ง นะครับมากกว่า <coughs> ลายอื่นๆนะครับซึ่ง ปกติก็คือ การทำบุ้งกี๋เนี่ยนะครับก็คือจะอยู่ในประมาณ ที่ ใหญ่พอสมควรนะครับกับการใช้ตักดินตักข้าว หรือว่า สิ่งอื่นๆที่ต้องใช้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้ด้านในนะครับบุ้งกี๋ นะครับก็สามารถที่จะใช้ตักได้นะครับตอนนี้ยังสานไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะต้องใส่ หูด้านข้างนะครับเพื่อที่จะไว้จับยกนะครับกับบุ้งกี๋ นะโบราณหรือว่าบุ้งกี๋ ไม้ไผ่ นะครับ อันนี้ก็พามาดูกันนะครับซึ่ง ลายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะครับเพื่อ อที่จะได้เห็นว่าช่องเรา ยังมีการนำเสนอเกี่ยวกับการ ใช้จักสานหรือว่าทำจักสานกันอยู่ นะครับ ซึ่งแต่ละ งานที่ได้นำเสนอนะครับก็จะ พยายามที่จะนำเสนอให้บ่อยที่สุดนะครับ <coughs> เดี๋ยวต่อไปก็จะได้นำเสนอเรื่อยๆนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตาม นะครับกับการนำเสนองานจักสานด้วยกันแล้วกันนะครับ นำเสนองานจักสาน ให้พวกเราได้ดูกันนะครับให้พวกเราได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับซึ่งจะเป็นงานที่ถือว่า นะครับมีประโยชน์และก็มีคุณค่านะครับในการ ประยุกต์ใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาตินะครับมาเป็น <coughs> เครื่องใช้สอย นะครับ ให้เราได้เห็นกัน นะครับ ก็ไม่ได้มีลวดลายมากมายอะไรนะครับสำหรับบุ้งกี๋ นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำใช้ได้นะครับ ทำใช้ได้ซึ่งแต่ละครัวเรือนในสมัย ก่อนนี้ก็จะทำใช้อยู่นะครับ กับบุ้งกี๋ นะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆ คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อ